สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องอีกครั้ง วันนี้เราจะมารีวิวปืนพกระดับตำนานที่ได้รับการพัฒนาขึ้นใหม่อย่าง Colt หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือเป็นปืนที่มีชื่อเสียงและมีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปีและในครั้งนี้ถูกออกแบบใหม่ให้เข้ากับยุคสมัยโดยไม่ทิ้งเสน่ห์ดั้งเดิมของมัน เริ่มจากภายนอก Colt หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ยังคงรูปลักษณ์ที่ทุกคนจดจำได้ทันที แต่ได้รับการปรับปรุงด้วยวัสดุและเทคโนโลยีเคลือบผิวใหม่ที่ป้องกันการกัดกร่อนและรอยขีดข่วน ตัวโครงและสไลด์มีให้เลือกทั้งสแตนเลสสตีลและคาร์บอนสตีล พร้อมการเคลือบขั้นสูงที่ช่วยยืดอายุการใช้งาน งานกลึงมีความละเอียดและแน่นหนามากขึ้นทำให้ได้ผิวสัมผัสระดับพรีเมียม grip มีตัวเลือกตั้งแต่ไม้ checker คลาสสิกที่ถูกใจนักสะสม ไปจนถึงวัสดุ จี สิบ สมัยใหม่ที่เพิ่มการยึดเกาะได้ดีกว่า ร่องสไลด์ถูกออกแบบให้ลึกและคมขึ้น จับถนัดมือแม้ในสภาพแวดล้อมที่เปียกชื้นหรือสวมถุงมือ โดยรวมแล้วภายนอกยังคงความคลาสสิกแต่ก็แฝงด้วยความทันสมัยอย่างลงตัว ต่อด้วยสมรรถนะ Colt หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ถูกปรับจูนให้เน้นทั้งความแม่นยำและความน่าเชื่อถือ ลำกล้องแบบ match plate ที่ได้รับการออกแบบใหม่ช่วยให้ยิงได้กลุ่มกระสุนแน่นขึ้นในระยะไกล ระบบ recoil แบบสปริงคู่ช่วยลดแรงถีบและแรงกระแทกที่ปากลำกล้อง ทำให้สามารถยิงตามได้เร็วและแม่นยำขึ้น จุดเด่นของปืน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด อย่างไกปืนก็ยังคงความโดดเด่นกดนิ่งเบรกชัดและ reset สั้นอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสี่ ปอนด์ห้าเพนนีเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานเชิงยุทธวิธีและการแข่งขัน วิศวกรโคยังได้ปรับองศา ramp และห้องปืนใหม่เพื่อแก้ปัญหาการป้อนกระสุน โดยเฉพาะเมื่อใช้หัวกระสุน hollow point ที่รุ่นเก่ามักมีปัญหาส่งผลให้รอบการทำงานของปืนมีความลื่นและสม่ำเสมอมากขึ้น มั่นใจได้ในทุกนัดที่ลั่นไกด้านกลไกภายใน Colt หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด รุ่นใหม่นี้ได้ติดตั้งระบบ safety เข็มแทงชนวนรุ่นปรับปรุงที่เพิ่มความปลอดภัยหากปืนตกโดยไม่ทำให้การกดไกเสียความรู้สึกเหมือนเดิม ชิ้นส่วนภายในผลิตด้วยเทคโนโลยีโลหะวิทยาสมัยใหม่ที่เพิ่มความทนทาน ยิงได้หลายหมื่นนัดโดยไม่เกิดการสึกหรอ และถึงแม้การประกอบจะมีค่าความละเอียดสูงขึ้น แต่โคก็ยังคงรักษาความน่าเชื่อถือเอาไว้ ไม่ทำให้ปืนจุกจิกหรือเลือกกระสุนเหมือนบางรุ่นในอดีต เมื่อมาถึงจุดขายที่เป็นเอกลักษณ์ จุดเด่นที่สุดคือ Colt หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก เป็นการเชื่อมโยงระหว่างอดีตและปัจจุบัน มันไม่ใช่ปืนโพลิเมอร์แบบสมัยใหม่ทั่วไป แต่เป็นโครงเหล็กเต็มตัวที่มาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ เช่นสไลด์ที่รองรับการติดกล้อง Red Dot รางเสริมสำหรับไฟฉายหรือเลเซอร์ และคัน safety สองด้านที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ถนัดซ้ายและขวา อีกทั้งยังมีให้เลือกหลายขนาดกระสุน ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์จุดสี่ห้า เอ ซี พี ดั้งเดิม เก้า มิลลิเมตร ที่กำลังนิยมเพราะควบคุมง่ายและบรรจุได้มาก หรือแม้แต่ สิบ มิลลิเมตร สำหรับผู้ที่ต้องการพลังหยุดยั้งสูง ทำให้ปืนรุ่นนี้เหมาะกับผู้ใช้หลากหลายกลุ่ม นอกจากนี้โคลยังเปิดโอกาสให้ผู้ซื้อเลือกการปรับแต่งเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นสีผิวปืนกอริปหรือศูนย์เล็งแบบต่างๆ เช่นศูนย์เรืองแสงทริเชียมหรือศูนย์ไฟเบอร์ออปติกที่เหมาะกับการยิงแข่งมาถึงเรื่องราคาโคล หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก จัดอยู่ในกลุ่มพรีเมียม โดยรุ่นมาตรฐานมีราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ ส่วนรุ่น custom shop หรือรุ่น limited จะมีราคาสูงกว่า แม้ราคาจะสูงกว่าปืนโพลิเมอร์ทั่วไป แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความประณีต งานฝีมือคุณภาพ และชื่อเสียงของโคลที่การันตีความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาว ปืนรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธป้องกันตัวเท่านั้น แต่ยังเป็นของสะสมหรือมรดกที่ส่งต่อไปยังรุ่นลูกหลานได้ และยังให้ประสบการณ์การยิงที่หนักแน่นและคลาสสิกกว่าปืนสมัยใหม่หลายรุ่น สรุปแล้วโคล หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานตำนานกับนวัตกรรมได้อย่างสมบูรณ์แบบ ภายนอกยังคงสวยงามและแข็งแกร่ง สมรรถนะถูกยกระดับให้แม่นยำและน่าเชื่อถือ กลไกภายในถูกออกแบบใหม่ให้ปลอดภัยและทนทาน จุดขายคือการรักษาเสน่ห์ดั้งเดิมพร้อมเติมฟังก์ชันใหม่ และราคาก็สะท้อนถึงคุณภาพและความหรูหราของมัน สำหรับนักสะสมถือว่าต้องมีสำหรับผู้ใช้งานจริงถือว่าเป็นอาวุธที่เชื่อถือได้ และสำหรับผู้ที่รักในประวัติศาสตร์การยิงปืน นี่คือโอกาสที่จะได้ครอบครองชิ้นงานระดับตำนานที่ยังคงมีชีวิตอยู่และพร้อมใช้งานในโลกปัจจุบันโคล หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแม้เวลาจะผ่านมากว่าศตวรรษ แต่การออกแบบนี้ก็ยังคงทันสมัย น่าใช้และยังคงเป็นหนึ่งในปืนพกที่ดีที่สุดตลอดกาล